สวัสดีคุณครูทั้งสี่ท่านนะคะที่เข้ามาในตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะครูโบจะมาไลฟ์ทำเป็นวงกลมวงกลมนะคะ วงล้อแบบนี้นะคะ ด้วยโปรแกรม Powerpoint นะคะ โปรแกรมง่ายๆนะคะ เผื่อคุณครูนะคะอยากสร้างสื่อการสอนขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็อาจจะไปต่อยอดสร้างรายได้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวอีกรออีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะคะ คลิปนี้จะไม่ลบนะคะ เผื่อคุณครูอยากมาดูย้อนหลังได้นะคะ สวัสดีคุณครูทั้งหกท่านนะคะ ไม่ทราบว่าเสียงครูโบดังชัดเจนไหมคะ หรือว่าถ้าพูดเร็วเกินไปก็ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อคุณครูท่านอื่นๆนะคะ จะได้เข้ามาดูวิธีการทำนะคะ เผื่อว่าอยากสร้างเป็น สื่อการสอนขึ้นมาเองนะคะ เผื่ออยากสร้างเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ วิธีการทำนี่ง่ายมากเลยนะคะ ค่ะ เริ่มกันเลยไหมคะ ถ้าให้เริ่มเลยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ว่าเริ่มได้เลยนะคะ เผื่อว่า คุณครูอยากสร้างขึ้นมาเองนะคะ การบางท่านนะคะอาจจะคิดว่า อาจจะทราบมาแล้วนะคะว่าวิธีการสร้างวงล้อแบบนี้นะคะ สร้างยังไงนะคะ หรือไม่บางท่านอาจจะ สร้างโดยการเอาวงกลมมา สร้างเป็นวงกลมแล้วก็ทำเป็นสีเดียวนะคะ หรือบางท่านอาจจะนำเป็นสามเหลี่ยมมาทำเป็นวงล้อแบบนี้นะคะ แต่ว่าวิธีนี้นะคะครูโบอยากมาแนะนำนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อคุณครูหลายๆท่านนะคะ ว่า เราจะเปลี่ยนสีที่มันเป็นช่องละสีแบบนี้ได้ยังไงนะคะ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ เราเริ่มกันเลยไหมคะ เดี๋ยว โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เผื่อ คุณครูท่านอื่นนะคะ ที่ยังไม่เจอไลฟ์นี้จะได้ดูด้วยนะคะ ภาพชัดไหมคะ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ เกรงว่าภาพจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่าเน็ตอ่า อ่าเน็ตค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวขอสักยี่สิบท่านนะคะ แล้วก็จะได้เริ่มเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโบด้วยนะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะะไม่รอ ยี่สิบ ท่านแล้วนะคะ เกรงว่าเวลาคุณครูที่มาดูย้อนหลังแล้วจะช้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้นะคะสำหรับคุณครูที่เพิ่งเข้ามานะคะครูโบจะพาทำวงล้อแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณครูสามารถที่จะทำเป็นแบบไม้หนีบหรือว่าติดตีนตุ๊กแกได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ คุณครูเปิดโปรแกรม Powerpoint ขึ้นมาได้เลยนะคะ จะเป็นหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมคะ เรามาเริ่มตั้งแต่การตั้งค่าหน้ากระดาษเลยนะคะ ก็ให้คุณครูมาเลือกที่ตรงนี้นะคะคำว่าออกแบบ เดี๋ยว อ่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ อ่าเครื่องของครูโบจะเป็นภาษาไทยนะคะ เลือกที่ออกแบบนะคะตอนตอนนี้เรากำลังตั้งค่าหน้ากระดาษอยู่นะคะ กล้องอาจจะสายไปสายมาหน่อยนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ ให้เลือกที่ขนาดของสไลด์แบบกำหนดเองนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะคะ บางท่านอาจจะทราบวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษไปแล้วนะคะ อของครูโบจะเอาเป็นแนวนอนนะคะ ขนาด เอ สี่ แนวนอนค่ะ ช่องสองช่องนี้ลบออกเลยนะคะ ถ้าเสียงไม่ชัดภาพไม่ชัดแจ้งได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ต่อไปนะคะให้มาเลือกที่แทรกค่ะ ตรงนี้นะคะ จะพยายามหมุนให้ช้าที่สุดนะคะ แล้วก็มาเลือกที่แผนภูมิค่ะ เลือกที่แผนภูมิเสร็จแล้วนะคะ ให้มาเลือกตรงนี้ค่ะ วงกลม วงกลม มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะต่อไปนะคะ เราก็เลือกตกลงเลยค่ะ โอเค มันก็จะขึ้นมาให้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ช่อง เราสามารถเพิ่มช่องได้นะคะ และก็ขนาดแต่ละช่องนี้ให้เท่ากัน ครูโบจะเลือกเป็นขนาดอ่ะ สี่นะคะ ขอเป็นเอาตัวนี้ มันจะมีแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือสี่ช่องที่เขากำหนดมาให้เราแล้ว แต่ถ้าเราอยากเพิ่มช่องนะคะ อันนี้คือตามวิธีของครูโบนะคะ ตอนนี้มันมีสี่ช่องใช่ไหมคะ ครูโบอยากได้อ่าแปดช่อง นะคะ ตัวนี้ก็ใส่ขนาดลงมาเลย ขนาดเท่ากัน มันก็จะเพิ่มจำนวนช่องให้เรานะคะ โอเค เราก็คลิกออกเลยค่ะ เราอยากได้ช่องเท่าไหร่เราก็เพิ่มจำนวนช่องได้เลยนะคะ ส่วนขนาดก็อยากให้เท่ากันหรือว่าช่องไหนมากกว่ากันก็ขึ้นอยู่กับคุณครูเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาคลิกออกตรงนี้กากบาทเอา โอเค ค่ะ แล้วก็อันนี้เราไม่ใช้ใช่ไหมคะคำว่าการขายกับข้างล่างตรงนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้เพราะว่าเราจะทำเป็นสื่อภาษาไทยใช่ไหมคะ เราก็ลบออกเลยนะคะ ลบออก ตรงนี้ อันนี้เราก็ลบออกได้เลยนะคะ แล้วก็ขยาย มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ เส้นสี่เหลี่ยมก็ขยายได้เลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากได้ขนาดใหญ่หรือเล็กประมาณไหนนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนสี คือสีที่เขากำหนดมาให้อ่ะเราไม่ชอบใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะคะ ก็ให้คลิกตรงนี้ มันจะขึ้นเป็นจุดสีฟ้าตรงนี้เห็นไหมคะ ต้องให้ขึ้นเฉพาะ ช่อง อ่าแผ่นนี้แผ่นเดียว หรือแผ่นใดแผ่นหนึ่งที่คุณครูอยากเปลี่ยนสีนะคะ แต่ถ้า ขึ้น อ่า แบบนี้นะคะ เอาใหม่ โอเค ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือมันจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแผ่นใดแผ่นหนึ่งมันจะเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ ให้คุณครูคลิกแบบนี้ ถ้าแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตเห็นจุดไหมคะ ถ้าจุดแบบนี้รอบวง ก็จะเปลี่ยนสีทั้งหมด นะคะ ดังนั้นให้คุณครูคลิกให้มันขึ้นจุดสีฟ้าเฉพาะสองจุดแบบนี้ตรงแผ่นใดแผ่นหนึ่งนะคะ เราก็มาเปลี่ยน แป๊บนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนรูปร่างได้เลยนะคะ สีเลือกเอาตามใจชอบได้เลยนะคะ หรือคุณครูจะมาเลือกตรงสีเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าคุณครูชอบสีไหน โอเค เดี๋ยวครูโบเลือกสีนี้ ต่อไปนะคะ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนอีกนะคะ สองจุดสองจุดจะขึ้นระหว่างนี้ก็คือจะเปลี่ยนแผ่นนี้นะคะ จะไปแบบช้าๆนะคะ อ่าตัวนี้สีแดง อันนี้ถ้าพอใจแล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ต่อไปก็สีเหลือง อ่าครูโบพอใจแล้วก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ขอเปลี่ยนสีนี้นะคะ มันก็จะขึ้นจุดสองจุดตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ เอาเป็นสีฟ้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณครูอยากเปลี่ยนกรอบใช่ไหมคะ อยากเปลี่ยนตัวเนี้ยค่ะ เส้นกรอบรอบนอกเนี่ยค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้ใช่ไหมคะก็คลิกให้เป็นจุดสีฟ้าแบบนี้นะคะรอบวงเลยนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะแล้วก็ไปเปลี่ยนเส้นกรอบรูปร่างนะคะเราอยากได้สีไหนก็เลือกได้เลยเดี๋ยวครูโบจะเลือกเป็นสีดำนะคะมันจะได้ชัดเจนตรงนี้นะคะ คุณครูฟังทันไหมคะ ครูโบจะติดพูดเร็วหน่อยนะคะ ก็เลือกที่สีดำใช่ไหมคะแล้วก็เราอยากได้ขนาดเท่าไหร่ เส้นของขนาดเส้นอยากได้เล็กหนาบางเนี่ยค่ะมันจะก็จะ เพิ่มให้แต่ถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้อีกก็มาเลือกตรงเส้นเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ อ่าอันนี้มันจะเป็นเส้นปัจจุบันของเราอยู่นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้คลิกปรับเส้นใช่ไหมคะ คุณครูก็เลือกเลย เมื่อกี้มันให้สูงสุดที่หกใช่ไหมคะครูโบอยากได้สิบก็นี่เลยค่ะมันก็จะขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือเส้นรอบวงนะคะ ที่เป็นเส้นกรอบเส้นขอบเนาะ ต่อไปครูโบอยากลดขนาดลงนะคะเราก็เลือกได้นะคะขนาดเห็นไหมคะถ้ามันไม่เป็นรอบวงมันจะเป็นเปลี่ยนแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าจุดสีฟ้ามันขึ้นแค่ตรงนี้ โอเคเอาใหม่นะคะอ่ะ นี่นะคะมันจะขึ้นรอบวงแล้วนะคะก็มาเปลี่ยน ถ้ามันเส้นหนาไปแล้วก็ลดขนาดลงนะคะก็ประมาณนี้นะคะของการสร้างคำนะคะ คุณครูอยากดูวิธีการ ใส่ตัวหนังสือไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ตัวหนังสือก่อนนะคะ มาคลิกตรงนี้นะคะอักษร สื่อทุกทุกเรื่องทุกทุกไฟล์คือครูโบสร้างจาก Powerpoint นะคะ สร้างจากโปรแกรม Powerpoint ทั้งหมดเลย เรามาดูนะคะ เอาคำว่าอะไรดี การันโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ ก็ปรับขนาดนะคะ ปรับขนาดก่อน อันนี้ตามความถนัดของแต่ละท่านนะคะครูโบจะเลือกปรับขนาดก่อนเพราะว่า จะได้ดูว่าตัวอักษร ที่เราจะเปลี่ยนเป็นยังไงต่อไปก็มาเลือกเปลี่ยนตัวอักษรตรงนี้นะคะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ คือตัวหนังสือถ้าเราทำปรับขนาดตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้นเราจะรู้ว่าตัวหนังสือที่ เราเราอยากได้อะค่ะมันจะเป็นรูปแบบลักษณะไหนอ่ะตัวนี้นะคะก็จะใหญ่หน่อย <laughs> อ่ะเน้นใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะก็มาดูเลยนะคะ ถ้ามัน ไฟล์ฟอนต์แต่ละฟอนต์ขนาดจะไม่เท่ากันรูปแบบตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเมื่อกี้กรอบมันพอดีแต่ว่าพอเปลี่ยนแล้วก็ไม่พอดีใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะเลื่อนได้แล้วก็ปรับขนาดอักษรได้อันนี้จะแตกต่างจากบัตรคำนะคะบัตรคำถ้าเปลี่ยนสีอักษรไปแล้วเปลี่ยนรูปแบบรูปร่างไปแล้วก็คือจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอักษรได้นะคะตัวนี้จะง่ายหน่อยนะคะเพราะว่าครูโบพาเปลี่ยนแค่สี พื้นหลังนะคะไม่ได้เปลี่ยนที่ตัวอักษรนะคะมันจะง่ายกว่าการทำบัตรคำนะคะ วิธีการทำบัตรคำนะคะครูโบก็ทำพาทำแล้วนะคะไปไล่ดูได้นะคะที่หน้าเพจนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ทราบว่า ครูโบพูดเร็วเกินไปไหมคะ คุณครูสงสัยตรงไหนอยากสอบถามหรือว่าอยากให้บอกจุดไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโบด้วยนะคะ กด กดแชร์ไปเผื่อจะได้เป็นประโยชน์สำหรับคุณครูท่านอื่นนะคะที่ไม่ได้เห็นไฟล์นี้นะคะ จะได้นำ วิธีการนะคะไปปรับใช้นะคะเพราะว่าคุณครูอาจจะได้สร้างสื่อการสอนขึ้นมาเองนะคะหรือไม่ก็จะได้ไปสร้างเป็นรายได้ขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ครูโบไม่ห่วงนะคะวิธีเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ครูโบก็เรียนมาเหมือนกันนะคะก็มีอาจารย์สอนมาเหมือนกันนะคะ อาจารย์ YouTube นะคะ แล้วก็เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะยิ่งแต่ก่อนก็ไม่ถนัดเรื่อง Powerpoint นะคะแต่พอยิ่งทำแล้วแบบยิ่งค้นคว้ายิ่งเรียนรู้ไปแล้วก็ยิ่งยิ่งชำนาญนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะวิธีการทำนะคะ ถ้าคุณครูอยากทำบัตรทำคำสร้างคำอื่นนะคะ ให้คลิกถ้ามาคลิกแล้วก็วางภายในกรอบมันจะเลื่อน ตัวนี้มันจะเป็นตัวเดิมเนาะ ตัวใหม่เนี่ย เนี่ยนะคะมันจะเลื่อนยากหน่อยเนาะ อ่ะเอาใหม่ โอเค มาคลิกที่นอกกรอบแล้วก็หมุนนะคะอยากให้ตัวอักษร ตัวหนังสือมันเป็นไปตามรูปแบบรูปร่างของเราเราก็จับหมุนเลยนะคะแล้วก็พิมพ์เปลี่ยนได้เลยนะคะ โอเคนะคะ คุณครูอยากสอบถามจุดไหนเพิ่มเติมไหมคะ ทักมาสอบถามได้นะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะครูโบอยาก จะแนะนำนะคะกลุ่ม วี ไอ พี นะคะที่ครูโบมีอยู่ตอนนี้นะคะก็สร้างมากลุ่ม วี ไอ พี ก็คือจะได้รับทุกไฟล์ที่เป็นของเพจนะคะไม่ได้ไม่ได้มีเลือกว่าจะได้ไฟล์ไหนหรือไม่ได้ไฟล์ไหนนะคะทุกไฟล์ที่ครูโบสร้างมานะคะที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ครูโบก็จะอัพลงกลุ่ม วี ไอ พี ทุกไฟล์เลยนะคะ ส่วนไฟล์ที่แก้ไขได้นะคะก็จะเอาลงเป็นบางไฟล์นะคะที่สามารถแก้ไขได้ส่วนไฟล์บัตรคำนะคะไม่สามารถแก้ไขได้เนื่องจากว่า ถ้าคุณครูที่ได้ดูหรือทราบวิธีการทำบัตรคำแล้วก็คือบัตรคำนี้จะสร้างหรือแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อ ตอนที่เรายังไม่เปลี่ยนรูปแบบรูปร่างนะคะต่อให้ครูโบ เอาไฟล์แก้ไขให้แล้วคุณครูก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคำได้นะคะ ดังนั้นนะคะก็ให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปเลยหรือไม่ถ้าเกิดพบคำผิดพลาดหรืออะไรก็ครูโบก็จะสร้างคำใหม่ขึ้นมานะคะแล้วก็แก้ไขให้ได้นะคะ ส่วนไฟล์อื่นๆนะคะที่มีก็คืออัพลงกลุ่มให้หมดทุกไฟล์นะคะ ออตอนนี้นะคะราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะแต่ว่าวันที่แปดเดือนสิงหาก็คือจะปรับเป็นราคาเป็นแปดแปดแปดแล้วนะคะถ้าคุณครูสนใจนะคะที่ กำลังมองหากลุ่มสื่อการสอนนะคะก็ รับกลุ่มของครูโบไปพิจารณาดูได้นะคะเพราะว่า กลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มสื่อการสอนตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงม สาม นะคะ หลักๆนะคะครูโบสอนป ห้า จนถึงม สาม นะคะส่วนป หนึ่ง ถึงสี่เนี่ยนะคะก็คุณครูที่โรงเรียนก็ได้ใช้สื่อด้วยนะคะก็ หลักๆนะคะในกลุ่ม วี ไอ พี ครูโบนะคะจะเป็น สื่อการสอนนะคะใบงานก็จะมีบ้างประปรายนะคะในช่วงนี้แต่ว่าในอนาคตข้างหน้านะคะครูโบจะ ทำใบงานลงกลุ่มด้วยนะคะแต่ตอนนี้ก็คือขอทำสื่อการสอนก่อนนะคะงานก็อัพลงเรื่อยๆนะคะวันไหนที่คลั่งหน่อยนะคะก็จะช่วงไหนที่คลั่งหน่อยก็จะอัพลงติดต่อกันทุกๆวันนะคะ ถ้าช่วงไหนที่ไม่ค่อยว่างนะคะก็จะ ลงสัปดาห์ละครั้งถึงสองครั้งนะคะก็ประมาณนี้นะคะ หลักๆก็จะเป็นสื่อการสอนนะคะส่วนใบงานก็มีนะคะใบงานก็จะเป็นแบบ เป็นไฟล์ใบงานอย่างเช่นเป็นรูปของ ลูกบอลนะคะก็จะเป็นไฟล์เปล่านะคะซึ่งคุณครูสามารถนำไปปรับใช้กับเรื่องอื่นๆได้นะคะไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นเรื่องคำควบกล้ำนะหรือต้องเป็นอักษรนำหรือว่าต้องเป็นสำนวนสุภาษิตอย่างเดียวซึ่งคุณครูสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับเนื้อหาอื่นที่คุณครูใช้สอนได้เลยนะคะครูโบจะลงประมาณนี้นะคะก็คือแบบว่าเป็นไฟล์เปล่านะคะเป็นชิ้นงานไฟล์เปล่านะคะ เรื่องสื่อการสอนนะคะเท่าตามที่ได้ให้เด็กใช้นะคะเพราะว่าสื่อที่ครูโบทำมาก็คือได้ใช้กับนักเรียนจริงๆไม่ว่าจะเป็นประถมหรือมัธยมนะคะได้ใช้จริงๆนักเรียนได้ลงมือทำสื่อการสอนเองด้วยนะคะและก็ได้สร้างชิ้นงานของตัวเองด้วยนะคะก็ ถือว่าได้ผลนะคะ ได้ผลจริงๆนะคะเพราะว่าการเด็ก เด็กได้ เขาเรียกว่าอะไร เด็กเขาได้ร่วมเล่นกิจกรรมร่วมกิจกรรมกับเรานะคะก็เป็นการที่ให้เด็กได้ผ่อนคลายบ้างนะคะอย่างคลิปวิดีโอวันนี้นะคะที่ครูโบได้ลงเรื่องของคำนามเรียนรู้เรื่องคำนามไปเรียนเนื้อหาไปทำใบงานใบงานแล้วเรียนรู้ไปแล้วนะคะก็ให้เขาได้มาใช้ทักษะนะคะร่วมกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกับเรานะคะเขาก็จะได้ผ่อนคลายด้วยนะคะเด็กก็สนุกนะคะ สำหรับคุณครูที่สนใจสื่อการ สนใจกลุ่ม วี ไอ พี นะคะก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้เพิ่มเติมได้นะคะครูโบพร้อมที่จะให้รายละเอียดนะคะถามไว้ไม่ไม่ยังไม่เข้าตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะทักมาสอบถามได้หรืออยากได้สื่ออื่นๆก็ได้นะคะหรือสำหรับคุณครูที่ไม่มีเวลาทำสื่อการสอนเองนะคะก็ ทักมาสอบถามรายละเอียดข้อมูลกับครูโบได้นะคะเรามีสื่อให้เลือกมากมายเลยนะคะแล้วก็ส่งของทุกวันด้วยนะคะสำหรับสื่อการสอน ส่วนคุณครูที่มีเวลาทำนะคะหรือ อยากสร้างสื่อการสอนขึ้นมาเองก็ อยากได้ไฟล์ไปประดิษฐ์เองนะคะก็มาทักมาสอบถามรายละเอียดได้เช่นกันนะคะคุณครูโบพร้อมที่จะให้ข้อมูลคุณครูทุกท่านนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ก็รบกวน <laughs> เวลาคุณครูมากแล้วนะคะ คุณครูที่เพิ่งเข้ามานะคะเดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์นี้แล้วนะคะคุณครูก็สามารถที่จะย้อนหลังดูวิธีการ ทำวงล้อได้นะคะขั้นตอนมีง่ายนิดเดียวนะคะ มีนิดเดียวจริงๆนะคะ โอเคนะคะครูโบไปแล้วนะคะขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะที่เข้ามา ดูวิธีการทำ วงล้อนี้นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็สวัสดีค่ะ